วันนี้เราอยู่ที่พื้นที่ ปทุมราชวงศานะครับอำนาจเจริญเป็น ลูกค้าเก่านะครับที่ติดตั้งกินโกะอยู่แล้วสี่แผ่น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์กับปั๊มสองแรงสองนิ้วนะครับเติมน้ำทำนานะครับวันนี้ เห็นน้ำในบ่อมีเยอะจะใช้หอยโข่งสามนิ้วอีกหนึ่งตัวนะครับดูดขึ้นมาปล่อยลงมาทำนากันนะครับเดี๋ยวติดตามชมกับทีมงานที่นู่นเลย ตัวนี้เป็นน้ำที่ได้จาก submerse สองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ นี่นะครับทำนา หลายไร่เลยทีเดียวนะครับ สูบทั้งวันนะครับไม่ปิดเลยนะครับตัว submerse ตัวแผ่นจะอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ครับเป็นกินโกะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับจำนวนสี่แผ่น แผ่นแท้ tier one นะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นผลงานของ submerse นะครับ submerse เติมลงมาที่บ่อนี้นะครับเราจะดูดไปใช้ด้วยปั๊มหอยโข่ง ท่อใหญ่ๆเลย สามนิ้วนะครับท่อดูดสามนิ้วท่อออกสามนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แฮนดูโรสี่สิบห้าคิวนะครับตัวปั๊มตัวนี้ ใหญ่นะครับใหญ่ ดูดน้ำทำนาสบายๆนะครับเดี๋ยวรอดูทีมงานกำลังเซตอุปกรณ์กัน เซตเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับพร้อมๆกันเลย
ครึ้มกับฝนตก
ตัวนี้ใส่ปั๊มนะครับก็เดินท่อ จากตู้ control นะครับ ฝังดินนิดนึงนะครับไปที่ตัวปั๊มแบบนี้ ตู้ control มีสองใบนะครับใบแรกนี่เป็นของ submerse ตัวนี้ใบใหม่เป็นของหอยโข่งนะครับแยกกันเลยนะครับใช้ คันเอาท์สลับสามทางนะครับเปลี่ยนใช้งาน ตัวปั๊ม หอยโข่งก็เตรียมกรอกน้ำนะครับกรอกน้ำเดี๋ยวเปิดได้เลยนะครับกรอกน้ำเสร็จเดี๋ยวได้ดูน้ำกัน
เต็มต่อ
เดี๋ยวก็มา เต็มแล้วนะนั่น อ่าน
โอ้ มีความโง่เลย
สามนิ้วทอแบบง่ายเลย หอยโข่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้สามนิ้ว สี่สิบห้าคิว สี่หมื่นห้าพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ท่อใหญ่นะครับใหญ่เลย ดูดจากนี้นะครับดูดจากน้ำ นี่ก็เป็นน้ำ submerse เติมลงมานะครับในบ่อนี้เลยนะครับ อ่าใช้แผงกินโกะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์สี่แผ่นนะครับตัวนี้ หน้างานที่ ปทุมราชวงศานะครับตำบลห้วยนะครับ อำนาจเจริญนะครับ ตัวแผ่นนะครับโครงสร้างสูงเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับสังเกตว่าขาหอยโข่งก็สูงขาแผงก็สูงนะครับเป็นพื้นที่ที่เวลาน้ำหลากมานี่ท่วมได้นะครับก็ ออกแบบเผื่อไว้เลยนะครับ ซัมเมอร์ก็อยู่ข้างๆกัน ดูดด้วยท่อสามนิ้วเนี่ยครับท่อดูดสามนิ้ว หอยโข่งอยู่ข้างบนนะครับ แผงก็อยู่ด้านบน ใหญ่นะครับนี่ท่อสามนิ้วใหญ่มาก สองนิ้วเครื่องก็ออกง่ามแล้ว ทำเครื่องสูบน้ำง่ายเนาะ
น้ำหาจุดหาเลย
หาหาจุดหาแรง
ครับ
ท่อสามนิ้ว
แบบ
สูบใส่หน้าเข้าเดียวนะเนี่ยเนี่ย <laughs> สุดยอดแล้วสามนิ้ว ตัวแผ่นอยู่นี่ครับกินโกะสี่เจ็ดห้าสี่แผ่นนะครับ ซัมเมอร์นี่อยู่ข้างกันนี่นะครับวันนี้เพิ่มหอยโข่ง ตัวหนึ่งนะครับ ดูดจากเนี่ยครับน้ำเยอะๆตรงนี้ดูดไปทำนา สะใจหลาย